เรียกเฟนได้ยังนางเอกช่อง สาม ชัดเจนไม่โสดแล้ว แถมฝ่ายชายโพสต์ภาพรัวๆ ก่อนหน้านี้นางเอกไซส์มินิอย่างเต้ยจรินพร หลังจากที่เธอนั้นโสดมา สอง ปีกว่า หัวใจก็กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะว่าเธอกำลังซุ่มปลูกต้นรักอยู่กับหนุ่มรุ่นพี่เจโต ปานิธินวสมิตวงศ์มีดีกรีเป็นถึงผู้กำกับไฟแรง โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวไกลถึงประเทศเดนมาร์ก ล่าสุดเจโต ปานิธิก็ได้โพสต์ภาพทริปดังกล่าวลงอินสตาแกรมพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า Best Thing in สองพันยี่สิบสอง ซึ่งภาพเซตนี้นอกจากจะมีภาพดอกไม้ สุนัข วิวห้องในมุมต่างๆแล้ว ยังมีภาพของเต้ยจรินพรรวมอยู่ด้วย ประมาณ สาม ภาพ หลังจากที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมาย พร้อมทั้งส่งอีโมจิคอนหัวใจเข้ามารัวๆเลยละค่ะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a